Bitch, I wanna party like Chris Farley.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anything I Do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นงานซอฟมาสค์ไรเดอร์แบบขนาด สาม นิ้วถึง สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ก็มาเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกนี่ก็เป็นมาสค์ไรเดอร์เดนโอนะครับผม ตัวสีเหลืองนะครับ มีตำหนินะครับ ตรงนี้เลือดสีนะครับ นี่โดยรวมแล้วก็สภาพดูได้นะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มา สามสิบ บาทนะครับ ปั๊มก็ปี สองพันเจ็ด นะครับผม ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นซอฟสามนิ้วจากมาสค์ไรเดอร์ริวคินะครับ นี่ก็เป็นตัวสีดำนะครับผม ดำทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็มีแบบปัดสีทองนะครับอันนี้สภาพยังสวยนะครับผม ตำหนิก็น้อยนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มา ยี่สิบ บาทนะครับ ปั๊มปี สองพันสอง นะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นซอฟสามนิ้วจากมาสค์ไรเดอร์เบสนะครับ อันนี้ก็เป็นสีเทากับสีแดงนะครับผมตัวนี้ผมก็ได้มา ยี่สิบ บาทนะครับ ปั๊มก็ปี สองพันสาม นะครับผม ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมาสค์ไรเดอร์เบสอีกแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นร่างธรรมดานะครับ อันนี้ก็ขนาด สาม นิ้วนะครับผมชิ้นนี้ผมก็ได้มาในราคา ยี่สิบ บาทนะครับ ปั๊มก็ปี สองพันสอง นะครับผม ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นซอฟมาสค์ไรเดอร์ไกมุนะครับ ตัวนี้ก็ขนาดประมาณ สี่ นิ้วได้นะครับผม นี่ก็เป็นสีน้ำเงินตัดสีทองนะครับ ตัวนี้สวยงามนะครับผม สภาพดีๆเลยนะครับ ตัวนี้รอยก็น้อยนะครับ ตัวนี้ก็ปั๊มปี สองพันสิบสาม นะครับผม ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา สามสิบ บาทนะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นซอฟมาสค์ไรเดอร์โอ๊ตนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณสี่นิ้วเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวเพื่อนพระเอกนะครับผม ไม่รู้ถูกเปล่า เพราะผมไม่เคยดูนะครับ แต่ก็พอรู้นะว่าแปลงร่างมันใช้เหรียญนะครับ มาใส่ตรงนี้สามช่องนะครับ นี่ก็เป็นสีดำมีสีเขียวแล้วก็น้ำเงินแล้วก็สีขาวนะครับ หัวนี้ก็ออกม่วงๆออกน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ก็ปั๊มปี สองพันสิบ นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา ยี่สิบ บาทนะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นซอฟมาสค์ไรเดอร์เอ็กเซนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณสี่นิ้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวสีทองก็ผมยาวนะครับ นี่ครับ ผมยาวมากนะครับตัวนี้ ตัวนี้สภาพสวยงามนะครับ ตำหนิน้อยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยก็ว่าได้นะครับ มีแค่ฝุ่นเกาะนิดนึงนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา สามสิบ บาทนะครับ ปั๊มก็ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ มาสค์ไรเดอร์คูกะนะครับ อันนี้ผมก็ขอรีวิวสองตัวทีเดียวเลยนะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับ ขนาดก็ สี่จุดห้า นิ้วทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีม่วงนะครับผม อันนี้สภาพกลางๆนะครับ ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ ตัวนี้ผมได้จากโกดังนะครับ เฉลี่ยราคาแล้วก็ ยี่สิบห้า บาทครับ ตัวนี้ ปั๊มก็ปี ปีสองพันเป๊ะๆเลยนะครับ ก็ตัวขวานะครับ ตัวน้ำเงินนะครับผม ตัวน้ำเงินนี้สภาพดูได้นะครับ สภาพสวยนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ อันนี้ รอยน้อยนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมา สามสิบ บาทนะครับ ปั๊มก็ปี สองพัน เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็ไปดูตัวสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะครับ ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็เป็นซอฟมาสค์ไรเดอร์ฮิบิกินะครับ ตัวนี้ขนาด ห้า นิ้วนะครับผม ตัวนี้สภาพ ใหม่ๆสวยๆเลยนะครับ รอยน้อยนะครับ เห็นเขาบอกว่ามาสค์ไรเดอร์ฮิบิกินี่กากสุดในบรรดาไรเดอร์อื่นๆนะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มา สี่สิบ บาทนะครับ ปั๊มก็ปี ดูไม่เห็นนะครับ มันมีรอยนะครับ ขออภัยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ